สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องแห่งการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะในคลิปนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเหตุการณ์วาตภัยจากพายุหมุนที่เกิดขึ้นในโลกโดยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพายุหมุนเขตร้อนในกรณีพายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนพายุไซโคลนนากิไปแล้ววันนี้เราจะมาศึกษาถึงพายุหมุนเขตร้อนอีกลูกหนึ่งนะคะนักเรียนคือพายุหมุนเฮอริเคนแคทรีนาทบทวนความรู้ก่อนนะคะว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนเหมือนกันคือมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางมากกว่า118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแต่ที่เรียกชื่อแตกต่างกันนั้นเพราะเป็นการเรียกชื่อตามแหล่งกำเนิดค่ะคือพายุที่เกิดขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอลทะเลอันดามันและมหาสมุทรแปซิฟิกอีกทั้งชายฝั่งของทวีปออสเตรเลียนั้นจะถูกเรียกว่าไซโคลนนะคะนักเรียนคะดังที่ปรากฏอยู่ในภาพค่ะแต่ในบางครั้งพายุไซโคลนที่เกิดขึ้นในทวีปออสเตรเลียนี้จะถูกเรียกว่าวินรีวินรีค่ะพายุที่เกิดขึ้นทางด้านตะวันตกหรือทางใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกตลอดจนทะเลจีนใต้นั้นจะเรียกว่าไต้ฝุ่นค่ะในขณะที่พายุที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกคือบริเวณนี้นะคะจะและทะเลแคริบเบียนตลอดจนอ่าวเม็กซิโกจะถูกเรียกว่าเฮอริเคนแคทรีนานั้นถือว่าเป็นพายุหมุนสร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเลยภาพนี้เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมที่ได้แสดงให้เห็นถึงพายุเฮอริเคนแคทรีนาที่ได้กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทวีปอเมริกาเหนือพายุเฮอริเคนนี้นะคะได้ก่อตัวขึ้นกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมในปีพ.ศ. 2548 นะคะโดยก่อตัวขึ้นห่างจากเนสซอเมืองหลวงของบาฮามาไปประมาณราว 280 กิโลเมตรและค่อยๆสะสมพลังงานเป็นเฮอริเคนที่พัดเข้าสู่ฝั่งที่มณฑลฟลอริดาในวันที่ 25 สิงหาคมในช่วงเวลานั้นแคทรีนามีความรุนแรงเพียงระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ที่เหนือความคาดหมายก็คือว่าเฮอริเคนแคทรีนานี้ได้เคลื่อนตัวลงสู่อ่าวเม็กซิโกและได้สะสมพลังงานรอบใหม่จนทวีความรุนแรงเป็นเฮอริเคนระดับ 5 ซึ่งมีความเร็วลมสูงสุดถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่รัฐลุยเซียนาเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมโดยมีความรุนแรงระดับ 4 และขึ้นตัวผ่านเมืองนิวออร์ลีนไปทางตะวันออกผ่านมิสซิสซิปปีเทนเนสซีและต่อเนื่องไปทางตอนเหนือถึงแคนาดานะคะ เฮอริเคนแคทรีนาถือเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะคะ โดยกินบริเวณกว้างถึง 233,000 กิโลเมตร ทำลายทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างและสาธารณประโยชน์ต่างๆของเมืองขนาดใหญ่อย่างเช่นเมืองนิวออร์ลีนเกือบทั้งหมดประชาชนสูญเสียชีวิตถึง 1,833 คน มีผู้สูญหายจำนวน 705 คน ทำให้ชาวอเมริกันหลายหมื่นครอบครัวไร้ที่อยู่อาศัย และปราศจากอาหารและสิ่งประทังชีวิตขั้นพื้นฐานเป็นเวลานาน ถ้ามาพูดถึงวิกฤตการณ์จากภัยพิบัติร้ายแรงครั้งนี้ก็มีสาเหตุมาจากสองส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกมาจากพลังทำลายล้างของเฮอริเคนแคทรีนาซึ่งเป็นเฮอริเคนระดับ 4 ถึงระดับ 5 ขณะที่พัดถล่มฝั่ง ส่วนสาเหตุที่ 2 ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกก็คือ เมื่อเกิดฝนตกหนักทำให้เกิดการพังทลายของเขื่อนกั้นน้ำที่พื้นที่ต่างๆกว่า 80% ของเมืองนิวออร์ลีนนั้นอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล จมอยู่ใต้น้ำนับตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม บางแห่งนั้นนะคะนักเรียนมีระดับน้ำสูงถึง 7 เมตร ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งอพยพของทางการได้ช่วยให้ประชาชนกว่า 1 ล้านคนรอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้ แต่มีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยที่ยังปักหลักอยู่ในบ้านของตนเองนะคะทำให้ต้องถูกตัดขาดเป็นเวลานานกว่าความช่วยเหลือจะเข้าไปถึงค่ะเฮอริเคนแคทรีนานี้จึงเป็นพายุหมุนเขตร้อนลูกหนึ่งที่ได้สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลแก่บริเวณชายฝั่งทางด้านตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ได้แก่เมืองนิวออร์ลีนของรัฐลุยเซียนาดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะนักเรียนคะและดังที่ปรากฏในภาพที่นักเรียนเห็นสวัสดีนะคะ